ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันเสาร์วันที่ 20 เดือนที่ 5 ในหัวข้อเรื่อง จงรู้จักและเดินในความจริง และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม ยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 32 และพวกท่านจะรู้จักสัจจะ และสัจจะจะทำให้ท่านเป็นไทย ยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 32 พี่น้องคะ เมื่อผู้คนไม่รู้จักความจริง พวกเขาเชื่อคำโกหก และเป็นผลให้พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมานในชีวิต พระเจ้าตรัสว่า ประชากรของเราถูกทำลาย เพราะขาดความรู้ อยู่ในโฮเชยาบทที่ 4 ข้อที่ 6 สิ่งนี้น่าประทับใจจริงๆ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราสอนพระคำของพระองค์แก่ประชากรของพระเจ้า ผ่านทางหนังสือเฝ้าเดี๋ยวนี้ เพื่อให้พวกเขาเดินในความจริง และในความเป็นจริงของคนที่ถูกสร้างใหม่ อะไรคือความจริง และพระเจ้าเห็นคุณอย่างไร ความจริงก็คือความเป็นจริง ความจริงคือพระคำของพระเจ้า ในพระธรรมยอห์นบทที่ 17 ข้อที่ 17 พระเยซูตรัสในคำอธิษฐานต่อพระบิดาว่า พระวจนะของพระองค์เป็นความจริง หลายคนมีชีวิตที่ตกอยู่ในอันตราย และพบกับความพ่ายแพ้ ความโศกเศร้า ความเศร้าหมอง ความล้มเหลว และความเจ็บป่วย เนื่องจากความไม่รู้ในพระคำของพระเจ้า แต่ขอบพระคุณพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่า คนเที่ยงธรรมจะได้รับการปลดปล่อย ผ่านทางความรู้ นั่นคือความรู้ว่าคุณเป็นใครในพระคริสต์ และมรดกของคุณในพระองค์จะเปลี่ยนคุณภาพชีวิตของคุณทั้งหมด จงเข้าใจว่าในฐานะคริสเตียน คุณเป็นคนต่างสายพันธุ์ พระคัมภีร์กล่าวว่า แต่พวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรร ในพระธรรม 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อที่ 9 คำว่าพงศ์พันธุ์เป็นคำเดียวกับคำว่าสายพันธุ์ คุณเป็นสายพันธุ์พิเศษเหนือกว่าความเจ็บป่วย โรคภัยไข้เจ็บ และทุกสิ่งที่เป็นของความมืดและมาร พี่น้องคะ นอกจากนี้ คุณยังมีชีวิตที่ไม่สามารถเสื่อมสลายได้ นั่นคือชีวิตแห่งชัยชนะ ความสำเร็จ ความเป็นเลิศ และพระสิริที่ยิ่งใหญ่ นี่เป็นชีวิตที่ไม่สามารถติดโรคภัยใดๆ คุณไม่สามารถถูกวางยาพิษหรือถูกทำลายได้ พระเยซูตรัสไว้ในพระธรรมมาระโกบทที่ 16 ข้อที่ 17 ถึง 18 ว่า มีผู้เชื่ออยู่ที่ไหน หมายสำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นั่น ถ้าพวกเขากินยาพิษใดๆ มันจะไม่ทำอันตรายแก่เขา ฮาเลลูยานะคะพี่น้อง พี่น้องคะ คุณต้องรู้และตั้งใจกล่าวยืนยันความจริงเหล่านี้ เกี่ยวกับตัวคุณบ่อยๆ คุณเป็นผู้ร่วมส่วนในธรรมชาติของพระเจ้าในชีวิตของคุณ เป็นแบบพระเจ้า และได้รับการค้ำจุนโดยพระวิญญาณของพระเจ้าที่สถิตอยู่ในคุณ ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 11 เปิดเผยแก่เราว่า ถ้าพระวิญญาณของพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากตาย สถิตอยู่ในท่านทั้งหลาย พระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากตายแล้วนั้น จะทรงกระตุ้นกายซึ่งต้องตายของพวกท่าน จงดำเนินชีวิตด้วยการตระหนักรู้นี้ และปฏิบัติตนในความจริงเหล่านี้ สรรเสริญพระเจ้า ให้เราประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระวิญญาณองค์เดียวกับที่ทำให้พระเยซู เป็นขึ้นมาจากความตาย สถิตอยู่ในฉัน ดังนั้นฉันจึงถูกทำให้มีชีวิตด้วย ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ทั้งในวิญญาณ จิตใจ และร่างกาย ฉันฝึกฝนตนเองในความจริงเหล่านี้ และเดินต่อไปในสุขภาพที่ดี เนื่องจากชีวิตของพระเจ้าอยู่ในตัวฉัน ฉันดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะเหนือความเจ็บป่วย เหนือโรคภัยไข้เจ็บ และเหนือความทุพพลภาพ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์